สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำ นึ่งปลานะครับ ซึ่งก็เป็นอาหารแบบโปรดของผมเลยนะครับ เครื่องปรุงของ นึ่งปลาหรือวัตถุดิบนะครับ ก็มีไม่มากนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็มีปลา มีผัก นะครับ แล้วก็หมักปลาเนาะเพื่อสำหรับการนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะมีน้ำพริกนะครับเขาเรียกว่าน้ำพริก มะเขือเทศนะครับแจ่วมะเขือเทศนะครับ ซึ่ง ก็จะต้องมีการแบบ เนี่ยครับเอาหอมกระเทียมพริกนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ซึ่งเป็นพระเอกเนี่ยนะครับ เอาไปจี่หรือไปย่างไฟนะครับ ให้มันหอมนะครับ ก่อนที่เราจะมาตำกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะ ทำน้ำพริกตรงนี้ออกมาในรูปแบบยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนอื่นผมขอเอา หอมกระเทียมพริกนะครับมะเขือเทศตรงนี้ไปเข้า หม้ออบก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเตาไฟนะครับ ผมก็ต้องใช้หม้ออบแทนนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะแบบเอามะเขือเทศเอาพริกเอากระเทียมเอาหอมเนี่ยมาอบนะครับ ที่ ประมาณสองร้อยสิบองศาเซลเซียสนะครับ ใช้เวลาแค่ประมาณห้านาทีก็สามารถที่จะเอาออกมาตำเป็นน้ำพริกได้นะครับ เดี๋ยวเรามารอกันนะครับ นะครับ ผมก็จะปรับไว้ที่ประมาณสักไม่เกินสิบนะครับสิบนาทีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สบายๆนะครับ เราก็ทำอาหารนะครับ วันนี้นะผมก็จะทำนึ่งปลานะครับ แล้วก็ จริงแล้วผมซื้อปลานิลมาหมักเมื่อวานนะครับ เครื่องหมักก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็ตะไคร้นะครับปรุงรสด้วยเกลือนะครับ หมักไว้ข้ามคืนนะครับ แล้วก็ผักเนี่ยผมก็จะมีพวก ฟักทองเล็กนะครับ มีดอกแครนะครับ มีบวบงูนะครับ มีผักกาดขาวนะครับ ก็มีผักอะไรที่บ้านเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับผม นะครับเอา ปลานะครับมานึ่งนะครับปลานี้ผมก็หมักตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ผักที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มะเขือนะครับ แล้วก็ที่ซื้อเอาไว้นะครับ มีผักกาดขาวนะครับ แล้วก็มีดอกแครนะครับ แล้วก็มีฟักทองลูกเล็ก ๆ นะครับ เอามา เป็นผักนึ่งนะครับผม เป็นเรื่องของ Art of Life แบบหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของศิลปะของการใช้ชีวิตนะครับ ในการที่เราจัดสรรเวลาในการทำงาน หรือว่าเราจัดสรรเวลาในการที่เราจะทำกิจกรรมอย่างอื่นที่มันนอกเหนือจากการทำงานเนาะเพื่อเยียวยาจิตใจแล้วก็ร่างกายของเรา ดังนั้นการทำอาหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเนาะของการของการเยียวยาในทางด้านจิตใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันทำให้เราได้ใช้เวลากับการที่เราจะต้องหาวัตถุดิบเนาะอย่างวันนี้ผมก็เลือกเอาปลาปลานิลมา เพราะว่าผมรู้สึกว่าปลานิลนี่เป็นปลาที่นึ่งได้แบบอร่อยนะครับ แล้วก็มีเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผมก็อ่า คือในแง่ของความสะดวกหาได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งผมก็สามารถจะดึงเอาวัตถุดิบก็คือผักที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับ เอามาใช้เนาะในการนึ่งปลานะครับ แล้วก็มันก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายตัวเองด้วยนะครับดังนั้น ทุกช่วงเวลาเลยที่เราเริ่มตั้งแต่การเตรียมเครื่องหมักนะครับ การล้างผักนะครับ การจัดเรียงปลา การจัดเรียงผักไว้ในซึงเนี่ยมันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ได้ผ่อนคลายแล้วก็ใช้สมาธิ นั่นก็เป็นวิธีการหนึ่งแล้วที่ผมใช้ในการผ่อนคลายจากการทำงานนะครับ ถ้าผมมีเวลานะครับ มีเวลาว่าง มีเวลาที่จะแบบอยู่กับตัวเองเนาะนะครับ นอกจากอ่านหนังสือนะครับ ฟังเพลงก็คือการทำอาหารนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของผม นี่ก็เป็น เอ่อ เรียกว่าวัตถุดิบเนาะที่เราเอาไปอบนะครับ ให้มันแบบ มีกลิ่นหอมนะครับ ก่อนที่เราจะมาตำที่ครกนะครับ จากนั้นผมก็จะตำนะครับ นะครับตำเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับ ลงไปในครกนะครับ จริงๆแล้วชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ มัน มันมันมันอยู่ที่ตัวของเราเป็นตัวเป็นคนกำหนดนะครับ ว่าเราจะทำให้เรามีเวลาในการที่เราจะหยุดพักผ่อน หรือเราจะทำให้ วันพักผ่อนของเราเป็นวันทำงานนะครับ แต่ผมเนี่ยผมพยายามที่จะแบ่งให้มันชัดเจนเลยว่า วันหยุดก็คือวันหยุดนะครับ วันพักผ่อนก็คือวันพักผ่อนนะครับ วันทำงานก็คือวันทำงานเต็มที่กับมันนะครับ ดังนั้นน่ะเราจะไม่ สามารถที่จะจัดสรรเวลาที่จะทำให้เราได้พักผ่อนได้ ถ้าชีวิตเรา มีแต่งานนะครับ ซึ่งอันนี้ผมสำหรับผมแล้วนะผมรู้สึกว่าผมรู้ว่า ผมทำงานได้ในระดับนี้นะผมมีศักยภาพ เท่านี้นะครับ ผมก็ใช้ชีวิตให้มันให้มันมีความสุขและก็ balance กับ กับชีวิตกับคุณภาพชีวิตของตัวเองให้มันมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นอกจากการทำงานสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับดังนั้น ผมก็ยอมรับกับสิ่งที่ ที่ที่ผมทำเนาะทุกอย่างนะครับ ว่า ผมมีความสุขกับมันแล้วผมอยากที่จะทำมันจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะจำเป็นจะต้องทำหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ นี้นะครับพอเริ่ม อันนี้นะครับ พอเริ่มละเอียดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ มะเขือเทศนี้ใส่เยอะๆเลยนะครับ นี่มันคือตัวแบบชูรสให้อร่อยเลยนะครับ ก่อนที่เราจะปรุงเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีน้ำปลาแค่นั้นแหละครับ นี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะตักนะครับ ตักใส่ในถ้วยนะครับ ครับ กำลังน่ากินเลยนะครับ นี่นะครับก็ได้เรียกว่าแจ่วนะครับ แจ่วมะเขือเทศนะครับ แจ่วส้มนะครับ แจ่วส้มสำหรับกินกับนึ่งปลานะครับ คราวนี้เราก็มาดูกันนะครับว่านึ่งปลาเป็นยังไงบ้างนะครับ อ้าวกำลังได้ที่เลยนะครับ กำลังจะสุกแล้วนะครับ